สวัสดีครับทุกคน เมื่อวานนี้ก็ไปดูหนังเรื่อง Jurassic World มานะครับ เป็นแฟนไดโนเสาร์มาอย่างนมนาน วันนี้มาแชร์วิธีการพับ t-rex กันนะครับ หรือใครจะดัดแปลงเจ้าตัวนี้เป็น i-Rex ก็ไม่ว่ากันนะครับ วิธีการพับ ตัวนี้ก็จะไม่ง่ายไม่ยากนะครับ เราจะดัดแปลงวิธีพับนกนั่นเองมาเป็น t-rex นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการพับก็เหมือนการพับนกเลย เราพับครึ่ง แล้วก็เอามุม มุมบนมุมหนึ่งนะครับ พับมาที่ขอบด้านล่าง จากนั้นพลิกกลับด้าน ทำเหมือนเดิม จากนั้นตรงกลางแหวกซองออกกดลง เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยพับนกกันมาแล้วนะครับ ก็เลยจะไปเร็วนิดนึง ด้านล่างเป็นด้านที่เปิดได้นะครับ ให้เราพับเป็นมุมแหลมหัวจรวด ลงมาทางด้านล่าง ตรงนี้เราทำเป็นรอยเอาไว้ครับ เพื่อที่เปิดขึ้นปีกนกเนี่ย ก็จะทำได้โดยง่าย แต่ถ้าเกิดใครพับคล่องแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องพับรอยก่อนนะครับ สามารถเปิดขึ้นไปได้เลย แล้วก็เก็บขอบด้านข้างเข้าด้านในที่เห็นเป็นปีกนกด้านบนเนี้ยครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นขาของ t-rex นะครับ โดยการพับ บิดไปทางขวาก่อนนะครับ แล้วก็นำปลายเท้าเนี่ยชี้ลงด้านล่างแบบนี้ โอเค อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ต้องพับชี้ไปทางด้านซ้าย แล้วก็พับปลายเท้าชี้ลงด้านล่าง นะครับ ตรงนี้อาจจะพับเก็บรายละเอียดนิดหน่อย แต่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ คือตรงนี้จะทำให้เป็น รูปขาเฉยๆนะครับ โอเค ต่อจากนั้นทางด้านที่เป็นหางนะครับ เราจะพับขึ้นไปก่อน รอบหนึ่ง จากนั้นก็หักลงมา ให้หางยื่นไปทางด้านหลัง หางถ้าเกิดใหญ่เกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะพับเก็บเข้าด้านในได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เราพับเก็บเข้าด้านในได้ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบใจก็สามารถ พับขึ้นมานะครับ เพื่อให้ดูเรียบร้อยขึ้น ส่วนด้านหัวเราก็ทำคล้ายๆกับทางด้านหาง นะครับ ยกขึ้นมารอบหนึ่งก่อน จากนั้นหัก หักไปด้านหน้า ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนของเขานะครับ เพราะนั้นเราก็ เหลาแขนด้านใน ให้เรียบร้อยพร้อมๆกับทำคอเรียวไปด้วยนะครับ เก็บส่วนนี้เข้ามา ส่วนแขนก็ พับลงมานะครับ ธรรมดา ตรงนี้จะบีบจัดรูปแขนยังไงก็ แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตรงเท้าเนี่ยก็หักสองครั้งนะครับ หักครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หักครั้งที่สองออกไปเป็นปลายเท้า หลัง หลังตรงนี้ คือผม ตั้งใจว่าจะให้ เป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่นถ้าเกิดเราจะพับ spinosaurus ที่มีกระโดงหลังเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ หรือถ้าเกิดเราจะพับ t-rex เราก็อาจจะพับเก็บหลัง หรือถ้าเกิดเราจะพับ indominus rex เราก็อาจจะใช้กรรไกร ตัดตรงหลังให้เป็น ให้เป็นเกล็ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนละกัน นะครับ ส่วนหัว ส่วนหัวก็ใช้วิธีแหวก แหวกตรงส่วนหัวเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วจัดรูปเป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยม แล้วก็ พับทบ ตรงปากปากนี่ก็จะอาจจะพับเก็บนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็อาจจะ ตกแต่งเล็กน้อย เช่น เราอาจจะ อยากให้ หัวมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็จับปั้น โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว t-rex ของเรา